ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้อง FC ช่องนครแงะทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ผ่าพิสูจน์ นี่ครับ เดี๋ยวจะมาเจอเลื่อยอำมหิตของเรา เราจะมาผ่าพิสูจน์ กุมารทองนะครับ กุมารทอง บางคนอาจจะเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านนะครับบางคนอาจจะ เลี้ยงบูชาไว้เพื่อ ขอโชคขอลาภ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา ล้วงความลับว่าข้างในกุมารทองนี้จะมีอะไรนะครับ เพราะว่าบางคนเลี้ยงไว้แล้วก็เกิดโชคลาภบางคนเลี้ยงไว้ก็ ขอเรื่องความรัก เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านก็แล้วแต่ ความคิดของแต่ละบุคคลนะครับ กุมารทองตัวนี้ก็ สร้างขึ้นด้วยดินเจ็ดป่าช้าแล้วก็ตะปูโลงศพ ต่างๆรวมเป็นมวลสารต่างๆ ถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะเรียกว่า อะไรอะ ลืมไปแล้ว แต่เอาเป็นว่าผู้ชายเนี่ยจะเรียกว่ากุมารทองนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงผมคิดว่า ไม่ต้องจ้างรปภ.ไม่ต้องติดกล้องวงจรปิดนะครับนี่เลี้ยงกุมารทองตัวเดียวก็สามารถ เอาอยู่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาพิสูจน์ ดูว่าข้างในจะมีอะไรซ่อนอยู่ เรามาเริ่มกันเลยครับดูซิว่า จะสามารถทน เลื่อยอำมหิตของเราได้หรือเปล่า แข็งมากครับทุกๆคน มวลสารสุดยอดมากครับแข็งมาก ครับทุกๆคน ก็ เลื่อยนะครับ ไม่สามารถผ่าพิสูจน์ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลอง เจอกับค้อน อำมหิตของเราดูซิว่าจะเกิดผลลัพธ์อะไรขึ้นนะครับ ดูซิว่า จะสามารถทนทานได้หรือไม่ 5 4 3 2 1 เรียบร้อยครับทุกๆคน สุดท้ายแล้ว ไม่มีอะไรนะครับ นี่นะครับ ตะปูเจ็ดป่าช้า สุดท้ายแล้ว ก็เหลือเพียงแค่ ธุลีดินนะครับ สิ่งสำคัญ ที่จะอยู่คงไว้ก็คือ การทำความดีครับ